ครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายปานเทพ กล้าณรงค์ราญสมาชิกวุฒิสภา ขอหารือเรื่องการป้องกันการก้าวก่ายแทรกแซงการบริหารงานภาครัฐ สืบเนื่องจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 มาตรา 76 วรรค 2 ได้บัญญัติให้รัฐพึงดำเนินการให้มีกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของภาครัฐให้เป็นไปตามระบบคุณธรรม โดยกฎหมายดังกล่าวอย่างน้อยจะต้องมีมาตรการในการป้องกันมิให้ผู้ใดใช้อำนาจหรือกระทำการอันมิชอบเป็นการก้าวก่ายแทรกแซงการปฏิบัติงานหรือกระบวนการแต่งตั้ง หรือพิจารณาความดีความชอบของเจ้าหน้าที่ของรัฐ และแผนปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบฉบับปรับปรุง 2564 ก็ได้กำหนดให้สำนักงานข้าราชการพลเรือนหรือสำนักงานกพ.เนี่ยเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการจัดทำกฎหมายดังกล่าวให้เสร็จสิ้นภายในปี 2565 นั้นนะครับ ต่อจากนั้นเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2566 สำนักงานกพ.ได้ออกหนังสือเวียนที่ว.14 เรื่องแนวทางการป้องกันการก้าวก่ายแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของบุคคลในราชการพลเรือนนะครับส่งให้กระทรวงทบวงกรมต่างๆจังหวัด ซึ่งสาระสำคัญของหนังสือเวียนนี้แจ้งว่าปัจจุบันยังมีการกระทำการต่างๆซึ่งเป็นการฝ่าฝืนต่อการกระทำต่างๆนะครับในระบบของคุณธรรมและยังมีลักษณะเป็นการก้าวก่ายต่อการปฏิบัติหน้าที่งานบริหารงานบุคคล ของข้าราชการพลเรือนนะครับจึงได้กำหนดแนวทางในการป้องกันการก้าวก่ายดังกล่าว นะครับเพื่อให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญดังกล่าวแล้วนะครับ จากแนวทางการป้องกันดังกล่าวของสำนักงานกพ.กับผมจึงขอหารือท่านประธานผ่านไปยังพระท่านนายกรัฐมนตรีใน2ประเด็นดังต่อไปนี้ครับประเด็นที่1แนวทางการปฏิบัติของสำนักงานกพ.ดังกล่าวเนี่ยมีผลปฏิบัติเฉพาะ ข้าราชการพลเรือนเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังไม่มีผลถึงข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐประเภทอื่นๆจึงยังไม่เป็นไปตามระบบ ตามรัฐธรรมนูญนะครับที่มีเจตนาว่าจะต้องให้ครอบคลุมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกประเภทเลยนะครับจึงสมควรที่จะพิจารณากำหนดเป็นมติ ของคณะรัฐมนตรีเพื่อให้มีผลบังคับต่อเจ้าหน้าที่ทุกประเภทนะครับ ประการที่2แนวทางการปฏิบัติที่สำนักงานกพ.กำหนดเนี่ยนะครับที่ให้แจ้งหน่วยงานต่างๆเนี่ยเพื่อดำเนินการถอดถอน บุคคลออกจากตำแหน่งเท่านั้นซึ่งไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญซึ่งบัญญัติให้เป็นกฎหมายนะครับที่มี บทลงโทษผู้ก้าวก่ายต่างๆของภาครัฐนะดังนั้นจึงสมควรที่ทางรัฐบาลจะได้พิจารณาเร่งรัดให้ตราเป็นกฎหมายต่างๆตามที่กำหนดในแผนปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบโดยเร็วต่อไปขอบพระคุณครับ